ไหนกินข้าวกินข้าวกินข้าวโชว์ข้าวโชว์
ทานข้าว
อ๋อทานข้าวโชว์โทษผมบอกวันที่ไปโปรโมทผมบอกว่าพี่แอฟทานข้าวคำเล็กๆจะรู้อยู่แล้วแหละ
วันนี้ก็เลยจะเป็นดินเนอร์แรกที่เราดินเนอร์กันสองคน
สองคนจริงเปล่า
น่ารักเกินไปอ่ะป่าวนนกุลลงรูปคู่แอฟทักษอร ยิ่งนับวันก็ยิ่งมีความหวานและน่ารักขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวจ้าสำหรับแอฟทักษอรและนนกุลพระเอกหนุ่มรุ่นน้องหลังจากที่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันก็มีโมเมนต์ความน่ารักออกมาเรื่อยๆเลยทีเดียว โดยล่าสุดนนกุลได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับแอฟทักษอรแบบใกล้ชิดพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าฝากน้องเชนกับพี่หยินด้วยนะครับคืนนี้ 20.30 ทางช่อง GMM 25 ครับท่ามกลางชาวเน็ตแล้วแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก แต่ดันเจอคอมเมนต์ช็อตฟิลซะอย่างนั้น เสียอารมณ์สุดๆ หลังคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาปั่นใต้ภาพหวานที่พระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ลงภาพคู่กับสาวรุ่นพี่แอฟทักษอรเพื่อโปรโมทผลงานซีรีส์ที่เล่นคู่กันอย่างหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่จะออกอากาศทาง GMM 25 ซึ่งคอมเมนต์ปั่นนั้นก็บอกว่า แม่แอฟ โปรโมท คนเดียวมาตลอดทั้งเดือน สงสารแม่แอฟ เป็นเหตุให้แฟนคลับคนรักแอฟนนกุลออกมาตอบกลับว่า นนกุลเขาแบบนี้อยู่แล้วค่ะเรื่องอื่นก็แบบนี้ส่วนแอฟเรื่องอื่นก็แบบนี้โปรโมทหนักทุกเรื่อง ดราม่าอะไรก่อนค่าเขาก็โปรโมทอยู่จ้ะ มันเป็นสไตล์ของแต่ละคนอยู่แล้วนนกุลเล่นเรื่องไหนก็ไม่ค่อยโปรโมทพี่แอฟเล่นเรื่องไหนเขาก็ลงรูปบ่อยอยู่แล้ว จะมาสร้างดราม่าหรอแนะนำให้กรีดออกมาค่ะ